เต้าหู้ทรงเครื่องแล้วก็น้ำพริก
ครับ น้ำพริกขาม
มะขาม แกงส้มค่ะแกงส้มใต้นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นมะระผัดไข่แล้วก็เต้าเจี้ยวหลนค่ะ
มะระผัดไข่ เต้าเจี้ยวหลนนะ
กิมมิคของร้านเลยเนี่ยก็จะเป็นเมนูแนะนำก็จะเป็นพะแนงนะคะมาทุกคนนี่แทบจะทานทุกคนแล้วค่ะเมนูพะแนง
ครับ ครับผม นี่จัดเต็มเลยนะครับมะยรานะ เพิ่มความหอมนะครับ ที่ร้านนี้สิบบาททุกเมนูนะฮะ
เมนูสิบบาททุกเมนูครับ
ครับ เมนูนี้สิบบาทนะครับ
สิบบาทเหมือนกันค่ะมีผักให้ด้วย
ครับผมสิบบาทเหมือนกันมีผักให้ด้วย
ฝากลูกค้า หิวแวะมาทานร้านข้าวแกงสิบบาทได้นะคะเมนูทุกอย่างสิบบาทเลยค่ะ
ครับ
ข้าวตักไม่อั้นนะคะจนกว่าจะอิ่มไปเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ครับ ก็เส้นเพชรเกษมนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นอ่า คลองยายเทียบนะครับ ตรงคลองพอดีเลยนะครับร้านที่เรามาจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็ด้านโน้นก็จะเป็นโลตัสนะครับ โลตัสบางแคนะครับ นี่นะครับ ก็ทางนี้ก็จะมุ่งหน้าไป ท่าผ้านะครับ เรามี ร้านมาแนะนำนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้าน พุงแตกข้าวแกงสิบบาทนะฮะ แล้วก็ เติมข้าวฟรีไม่อั้นนะครับทางร้านก็มีเมนูมากกว่าสิบเมนูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าภายในร้านจะมีเมนูอะไรที่น่ารับประทานบ้างนะครับ ไปชมกันนะครับอยู่อยู่ด้านหลังผมเองนี่นะครับ ก็ถ้าจะทานก็สามารถหยิบไปได้เลยนะฮะ มีน้ำพริกมีอะไรนะครับ เยอะแยะเลยครับเมนูนะนี่นะครับ สามารถหยิบไปได้เลยนะครับ
เอาอย่างเดียวเหรอคะ สวัสดีค่ะชื่อนภัสสรนะคะ
สวัสดีครับ
ร้านข้าวแกงพุงแตกแกงสิบบาทค่ะ
ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่โลตัสสาขาบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ค่ะที่ร้านก็จะเป็นเมนูสิบบาททุกอย่างเลยค่ะแล้วก็จะมี
สิบสิบบาททุกเมนูเลยนะ
ค่ะจะมีเมนูให้ลูกค้าเนี่ยทานได้หลากหลายนะคะอย่างเช่น
นี่ครับ
เมนูก็จะเป็น กุนเชียงทอดนะคะแล้วก็เต้าหู้ทรงเครื่องแล้วก็น้ำพริก
เชียง ครับ น้ำพริกขาม
มะขามแกงส้มค่ะแกงส้มใต้นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นมะระผัดไข่แล้วก็เต้าเจี้ยวหลนค่ะ
มะระผัดไข่ เต้าเจี้ยวหลนนะครับ
แล้วก็เป็นพะโล้
อ่าพะโล้นะฮะ
กะเพราหมูนะคะ
กะเพราหมูสับนะครับ
ค่ะแล้วก็จะเป็นไข่เจียวทรงเครื่อง
ไข่เจียวทรงเครื่อง
แล้วก็จับฉ่าย
จับฉ่าย
เป็นเมนูทอดมัน
อ่าทอดมันนะฮะอืม
ค่ะแล้วก็จะมีเมนูที่เป็น กิมมิคของร้านเลยเนี่ยก็จะเป็นเมนูแนะนำก็จะเป็นพะแนงนะคะมาทุกคนนี่แทบจะทานทุกคนแล้วค่ะเมนูพะแนงแล้วก็จะเป็นไตปลานะคะคั่วกลิ้งกำลังทยอยออกมาค่ะตอนนี้
ครับ ครับผม ไตปลา ครับ
เมนูยังไม่ครบนะคะทุกอย่าง
ครับ
ก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะก็แล้วจังหวะว่ามีของครบเต็มหน้าร้านก็คือโอเคลูกค้าได้เลือกหลากหลายอะค่ะ
ครับผมแล้วทางทางร้านนี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ขายตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะปิดก็ประมาณไม่เกินสี่โมงค่ะประมาณนี้
ครับผมมีวันหยุดไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดค่ะ
ยังไม่มีวันหยุดนะฮะแล้วมีส่งออนไลน์ไหมฮะที่ร้าน
อะไรนะคะ
มีส่งออนไลน์ไหมครับที่ร้าน
อ่ามีก็คือมีอ่าลงไลน์แมนพวกฟู้ดแพนด้าอะไรพวกนี้ค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ มีสองอย่างนะฮะ
ใช้ไลน์แมนฟู้ดแพนด้าแล้วก็แกร็บฟู้ดค่ะ
ครับผมใครที่สั่งก็สามารถสั่งมาได้ที่อะไรนะพุงแตก
พุงแตกแกงสิบบาทค่ะ
แกงสิบบาทนะฮะนี่ครับผมเราไปชม การทำนะฮะ
ค่ะ
เป็นเมนูเลยนะฮะ
เป็นเมนูก็จะเป็นพะแนงนะคะ
พะแนงนะฮะโอเค
ค่ะพะแนงแล้วก็ผัดเผ็ดใบยี่หร่า
โอเค
แล้วก็มีไตปลาค่ะ
ครับโอเคครับผม
อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำพริกกะปิรสเด็ดค่ะของทางร้านนะคะก็จะเผ็ดจัดจ้านเป็นทางมาทางเน้นเป็นทางปักใต้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมก็ใครที่ทานข้าวข้าวแกงก็ทานน้ำน้ำน้ำพริกนี่คือฟรีเหรอฮะ
น้ำพริกก็จะเป็นสิบบาทเหมือนกันค่ะแต่ว่าข้าวของเราเนี่ยตักไม่อั้นค่ะสิบบาทแต่ตักไม่อั้น
อ๋อน้ำพริกสิบบาท โอ้เติมข้าวไม่อั้น
จนกว่าใช่ค่ะจนกว่าจะอิ่มอะค่ะ
โอ้จนกว่าจะอิ่มนะฮะโอเคโอเคครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
มีมีใส่ลงไปบ้างนะครับ
อันนี้จะมีส่วนผสมคือจะเป็นแกงพะแนงประมาณครึ่งกิโลกรัมครับ
อ่าแล้วก็อันนี้นะฮะ
อันนี้จะเป็นหางกะทิก่อนหางกะทิจะใช้หางกะทิก่อนประมาณกิโลกว่า
หา
ครับ
ห่างกันที่กิโลกว่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นพริกแกง
พริกแกงพะแนงครับ
พริกแกงพะแนงนะฮะนี่อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ
อันนี้รับมาครับ
ครับอ๋อ
แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
พอคนเสร็จแล้วก็จะตามด้วยอ่า จะเป็นกะปิ
กะปินะฮะ
กะปิตัวนี้จะใส่คือเพิ่มความเข้ม
ครับ
ของตัวแกงพะแนงครับ
ครับ อ๋อ
น้ำพริกเผาครับตัวนี้จะเพิ่มความหอมของแกงพะแนงครับ
น้ำพริกเผา ครับอ๋อ นี่ครับ
อันนี้อัตราส่วนก็จะเป็นทางร้านเป็นคนกำหนดเองทุกอย่าง
ครับอ๋อ
ความเข้มความหอมทุกอย่างจะขึ้นกับอ่าตัวชูโรงก็คือ อ่าจะเป็นกะทิครับ
ครับ โอ้กะทินะฮะ
จะเน้นกะทิตัวหลักแล้วก็ตามด้วยเกลือ
เกลือ
ประมาณหนึ่งช้อนชาก็คือเพิ่มความเข้มนิดนึง
ครับผม
นะครับแล้วก็จะใช้น้ำตาลสองตัว จะเป็นน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย จะตัดกัน
ครับ
อีกตัวจะหวานอีกตัวจะนั่นจะลดตีกันไปเลย
โอ
คน้ไปเรื่อยๆครับ คนจนอ่า เคี่ยวให้หอมไปเรื่อยๆ
พะแนงหมูนะฮะ
เป็นพะแนงหมูครับ
อ๋อพะแนงหมูนะครับเมนูนี้นะฮะ แกงในครั้งละกี่โลนะครับ
อ่าแกงละแกงครั้งละสี่โลครับ
ครั้งละสี่โลนะฮะ
ใช่
ครับ
อันนี้ก็จะรอเวลาให้น้ำกะทิเดือดก่อนคือทุกอย่างมันเคล้ากันไปก่อน
ครับ
ตัวนี้คือที่เคี่ยวคือจะเพิ่มความหอมของแกงพะแนงนะครับ
ครับ อ๋อ เมนูแกงนี่ส่วนมากก็จะเป็นอ่าในรูปแบบไปทางอ่าภาคใต้ใช่ไหมฮะที่ทานนี้
จะเน้นภาคใต้เยอะจะมีกรุงเทพมากก็เป็นบางบางอย่างก็คือจะเพิ่มแบบให้มันมีหลากหลาย
บางอย่าง ครับ
แต่ละอย่างแต่ว่า
อ๋อ
มันจะเพิ่มความหอมของเครื่องเทศด้วยถ้าเป็นแกงใต้
ครับ
ครับ
อ๋อ
หลังจากนี้เดือด
นี่อันนี้นะครับเนื้อหมูนะฮะ อันนี้สี่โลใช่ไหมฮะ
สี่โลครับ
ครับผมนี่นะครับครั้งละสี่โลนะครับ
เสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ
อ่าครับผม นี่ครับ
เราก็ทำการบี้เพื่อป้องกันเนื้อหมูจับตัวเป็นก้อน
ครับ ค่อยๆคนนะ
ใช่ครับ
หมูนี่ใช้เป็นส่วนไหนครับผม
เป็นส่วน เนื้อสันติดมัน
เนื้อเนื้อสันติดมัน
ไอ้ แบบติดมันนะเพราะว่าเวลาเราแกงแล้วเนื้อหมูมันจะนิ่มแล้วก็อมน้ำมันนิดหน่อยรสชาติมันจะอร่อยกว่า
ครับ
กับเนื้อสันนอก
ครับอ๋อถ้าเอาแบบเนื้อล้วนเลยมันจะ
เนื้อจะกระด้างครับ
กิน กระด้างไปเกินไปนะครับ
ใช่มันจะไม่อร่อยความมันมันจะไม่มี
ไม่อร่อยนะ ครับ
อันนี้ก็เสร็จแล้วก็รอเวลานิดนึง สมมติว่าถ้าน้ำมันแห้งหรือยังไงเราเติมได้เฉพาะแค่หางกะทิอย่างเดียวเราจะเพิ่มความมาความมันกับความหอมของแกงพะแนง
ครับ ครับ
ทางร้าน
อ๋ออันนี้หางนะครับ
อันนี้หางครับ
ครับผม
และทำการคนอีกรอบหนึ่ง อันนี้รสชาติคือถ้าเราอยู่ใกล้ๆคือจะได้กลิ่นความหอม
ครับ
ของพริกแกงแล้วก็จะเป็นตัวน้ำพริกเผา
หอมจริงครับ
มันจะทำให้หอมหอมในตัวเครื่องเทศด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะตอนนี้ครับ
เราใส่ไปเลย
อันนี้เป็นอะไรครับ
เราใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็คนไปเรื่อย
หัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับหัวกะทิ
อ้าวใส่หัวกะทิเข้าไปนะครับ ตอนแรกเติมหางไปก่อน
อันนี้จะเพิ่มความ
ตบท้ายด้วยหัว
อันนี้จะเพิ่มความหอมอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่าให้หัวกะทิมันแตกมัน
ครับ ตอนนี้คือไฟแรงนะครับไฟแรง
ใช่ครับจะใช้ไฟแรงก่อนพอไฟแรงเสร็จแล้วเราก็หรี่ประมาณไฟประมาณกลาง
ครับ
ป้องกันอ่าเราจะใช้ไฟตัวนี้คือเราต้องใช้ถึงไฟก่อนแล้วแกงมันจะไม่เสีย
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวพอมันจะได้ที่ปุ๊บสีแกงมันก็จะออกสวยงามแล้วก็จะแดงด้วยน้ำพริกเผารสชาติ
ครับ ผัก
อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะครับก็จะมีมะเขือพวงแล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้า
เครื่องเคียง มะเขือพวง พริกชี้ฟ้า
แล้วก็ตามด้วยอ่าใบมะกรูดจะโรยหน้าตามหลังสุดนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นอ่าใช้แบบหั่นฝอยนะ
ครับ
รสชาติมันจะเพิ่มความหอมให้แกงพะแนงอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเพิ่มความสีสันให้แกงพะแนงมันจะจะไปตัดกับอ่าตัวพริกแกงพริกแกงพะแนง
ใบมะกรูดหั่นฝอย ครับ ครับเพิ่มสีสันนะฮะ
ใช่ครับ
ความสวยงาม
แต่สำหรับถ้าคุณชอบทานก็ทานได้ตัวนี้รสชาติจะไม่เผ็ดมาก
ครับ เอ่ออะไรครับอันนี้
อันนี้จะเพิ่มน้ำตาลทรายอีกนิดนึง
ขอน้ำตาลทราย
จะเพิ่มความมันและความหวานแล้วก็ความมัน
ครับอ๋อ
อันนี้คงจะได้ที่แล้วก็เติมพวก มะเขือพวง
อ่าเครื่องเคียงนะครับ
มะเขือพวงตัวนี้จะใช้อัตราสี่ต่อหนึ่งก็คือสี่โลต่อมะเขือพวงหนึ่งโลหรือสองกิโลก็ได้
มะเขือพวง อ๋อ ครับผมอืมนี่มะเขือพวงนะครับ
นะครับแล้วเราก็ใส่ไป
ใส่ลงไปเลย ไม่เน้นผักนะครับเมนูนี้
ใช่ครับ
เน้นเนื้อหมูนะครับ
เน้นจมูกอย่างเดียวครับ
ครับ
ตามด้วยพริก
อ่าพริกนะครับ
หั่นซอยนะครับใส่ไปนิด
พริกชี้ฟ้านะฮะเขียวแดง ใส่ลงไป
ตามด้วย
ก็ตามด้วย
มะกรูดหั่นครับ
ครับ ใบมะกรูดนะฮะ
ใช่ อันนี้ก็คือ พร้อมเสิร์ฟได้เลยอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับ เมนู sig signature ของร้านนะฮะ
ใช่ครับ signature ของร้าน
เมนูนี้นะ ครับนี่
รสชาติจะเป็นหน้าตาออกหวานมัน
ครับ
แล้วก็หอมตัวกะทิแล้วก็น้ำพริกเผา
ครับผม
ครับผม
ตอนนี้หอมมากเลยนะ
ใช่ครับ
ครับต่อไปเป็นเมนูอะไรนะฮะเมนูนี้
เมนูผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่หร่าครับ
ครับผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่หร่านี่
ผัดตัวน้ำมันก่อน
ครับ
ตามด้วยจะเป็นตัวพริกแกง
ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ
ใช่ครับ
ครับอันนี้นี่
ตัวพริกแกงนี้คือจะปั่นเองปั่นเองก็จะประกอบด้วยข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วก็ตามด้วยข่าแล้วก็เพิ่มผิวมะกรูดนิดนึงจะเพิ่มความหอมของรสชาติแกง
ปั่นเอง ครับอืม
ตัวนี้คือเราต้องผัด ผัดตัวพริกแกงให้หอมก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็จะเพิ่มกะปิไปนิดนึงก็คือ
กะปินะฮะ
กะปิ
ลงไป
ตัวนี้จะเพิ่มความเข้มของพริกแกง
ครับ นี่
คือรสชาติจะไม่กร่อยมาก
ครับ แล้วก็ใส่อีกหน่อยนึงนะครับ
อันนี้จะเป็นพริกแกงสองตัวนะครับ
อืม พริกแกงสองอย่างเลยนะ
ใช่จะเป็นพริกแกงเผ็ดอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นพริกแกงที่ปั่นเพิ่มตัวนี้จะจะหอมพวกเครื่องเทศมากกว่า
ครับ ครับอืมหอมเลยครับตอนนี้ หอมมากเลยตอนนี้
เกลือแค่ หนึ่งปลายช้อน
ครับ
นี่เองจะไม่มีผงชูรสเป็นตัวชูโรง
ครับ เกลือนิดเดียว
ใช่
นะครับ ก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยครับ
ใส่ปลาดุกไปเลยครับ
อันนี้กิโลครับผมปลาดุก
อันนี้ปลาดุกสองกิโลครับ
ปลาดุกสองกิโล
จะผัดไปตัวนี้จะเพิ่มความหอม
ครับ
ของเนื้อปลาให้ตัวตัวตัวพริกแกงตัวนี้เข้าไปอยู่เนื้อปลาก่อน
ครับ อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะฮะลงไปนะครับ
เพิ่มน้ำไป อันนี้ก็รีบแก๊สได้
ตอนนี้ เร่งแก๊สเลยนะครับตอนนี้
ใช่ เพราะตรงนี้ลูกค้าที่นี่จะชอบทานน้ำเยอะ
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็อันนี้ก็แค่รอเวลาอย่างเดียว
รอให้เดือดนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้ได้เลยพร้อมขาย
ครับ ครับผม ครับ
จำหน่ายได้ทันที
ช่วงนี้ก็ไฟแรงมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช้ไฟแรงมาก อันนี้น้ำนะครับเพิ่มน้ำไปอีกหน่อยนะ
จะเพิ่มน้ำอีกนิดนึง
ครับ
ให้ ให้ทั่วปลาดุก
ครับ เครื่องปรุงหลักๆก็จะเป็นเกลือนะครับ
จะใช้แค่เกลืออย่างเดียว
ครับ
จะไม่มีชูรส
ครับไม่มีชูรสนะครับร้านนี้
ใช่ อันนี้คือได้แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
ถ้าเราผัดมากเนื้อปลาจะเละ
มันจะเละใช่ไหมฮะ
จะเละแล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่า
ครับใส่ใบยี่หร่าลงไปนะครับ
ใช่ตัวนี้จะโรยหน้าไปเลยครับ
ครับนี่จัดเต็มเลยนะครับใบยี่หร่านะฮะ เพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ดับคาวนะฮะใบยี่หร่านะครับ
ตัวนี้รสชาติตัวนี้คือจะเผ็ด
ครับ
จะร้อนคือตัวตัวตัวร้อนคือจะเป็นตัวใบยี่หร่าครับ
ครับ
แล้วก็จะเผ็ดพ้วก
โอ
พริก
ครับ
อยู่แล้วอันนี้เสร็จแล้วก็คือเอาขึ้นเลย
เสร็จแล้วนะฮะ
คือพร้อมขายทันทีเลยครับ
ครับผม อ๋อ
ใส่กระเทียม
ครับต่อไปเป็นเมนูอะไรครับผม
น้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิก็จะมีส่วนผสมของ
มีกระเทียม
กระเทียม
แล้วก็พริกขี้หนูสีแดงพริกขี้หนูสวนน้ำตาลปี๊บกะปิน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเปล่าต้มสุกแล้วก็ผงนัวนิดนึง
ครับ ครับผมหนึ่งอ่าโอเคครับผม
ค่ะ ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ
ใส่กระเทียมลงไปนะครับ
ทุกอย่างคือเราชั่งไว้หมดแล้ว
ครับ
ค่ะมีมะเขือพวงด้วยนะ
มะเขือพวงนะ
ค่ะก็เอาทุกอย่างรวมกันไปเลย
ครับ
ใส่น้ำต้มสุกลงไปด้วย
ครับ
ค่ะ
มะนาว
ค่ะ
น้ำมะนาวนะฮะลงไปนะครับ
ค่ะน้ำมะนาวแล้วก็กะปิ
อ่ากะปิลงไปนะครับ ปั่นนะครับ เสร็จแล้วเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วนี่ฮะเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะ พอเทเลยนะครับเมนูนี้สิบบาทนะครับ
สิบบาทเหมือนกันค่ะมีผักให้ด้วย
ครับผมสิบบาทเหมือนกัน มีผักให้ด้วยผักนี่เป็นผักอะไรนะที่ร้าน
มีแตงกวามะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ
ครับอ๋อ นี่นะหอมเลยนะน้ำพริกกะปินะ
ค่ะ แล้วก็โรยด้วยพริกขี้หนูสวนนิดนึง
ครับ ก็มะเขือพวง
ใช่
นะครับลงไปนะครับ ใครที่ชอบเผ็ดก็ สามารถ
ทานน้ำพริกได้เลยเพราะว่าเผ็ดรสเด็ด
ครับ ทานได้เลยนะ
ค่ะ
นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยพร้อม
พร้อมเสิร์ฟ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ารสชาติ อาหารอ่า ข้าวแกงสิบบาทนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะ ก็ที่เอามาชิมก็จะมีนะน้ำพริกกะปินะครับ ทำสดๆใหม่ๆเลยนะฮะ ก็อันนี้เป็นแกงส้มครับผม นี่นะสิบบาท นี่ครับปลาดุกใบยี่หร่านะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นพะแนงหมูนะฮะนี่ สิบบาทนะฮะก็ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นปลาหวานนะ สิบบาท มาครับมาชิมกันนะครับ ชิมน้ำแกงก่อนนะครับ พะแนงนะ อืม ออกหวานนิดๆนะครับหวานนิดๆแต่หวานไม่มาก เป็นรสชาติกลางๆนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ อืม ก็ทางร้านก็จะมี พริกพริกน้ำปลาด้วยนะครับ แต่ผมวันนี้ผมเอาไว้มา พริกกะปิ อืม พริกกะปิอร่อยครับ เผ็ดนะครับ ก็ รสชาติอาหารก็จะเป็น ออกรสจัดไปทางใต้นะครับ แล้วก็จะมีของภาคกลางด้วย อือ แกงส้มครับ ใช่ครับเปรี้ยว ออกไปทางเปรี้ยวครับ แกงใต้นะครับ มาดูครับ ลูกกีฬา หอมครับ หอมเครื่องแกงนะครับ แกงก็รสรสรสชาติกลางครับแกงรสชาติกลาง รวมอร่อยครับผม
ค่ะ ฝากลูกค้า หิวแวะมาทานร้านข้าวแกงสิบบาทได้นะคะเมนูทุกอย่างสิบบาทเลยค่ะ
ครับ
ข้าวตักไม่อั้นนะคะจนกว่าจะอิ่มไปเลยค่ะ
ครับ
ร้านอยู่ตรง ก่อนถึงโลตัสนะคะจอดรถได้โลตัสได้ค่ะ
ครับแต่เริ่มต้นได้
แล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ครับโอเค
ค่ะ ฝากลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณค่ะ